อืม
เจอรี่เป็นอะไร เห็นขยี้ตาบ่อยๆฮะ ระวังเหอะ เดี๋ยวริ้วรอยจะเกิดรอบดวงตาง่ายๆนะเนี่ย
คือผมก็ไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรครับมันเคืองตาเหมือนมีฝุ่นเข้าตาตลอดเลยอะครับ
อาการแบบนี้พี่เพิ่งเคยเป็น เขาเรียกว่าอาการตาแห้ง เป็นความผิดปกติของน้ำตา เจอรี่รู้ไหมว่า โดยปกติแล้วดวงตาของคนเราจะมีปริมาณน้ำตามาหล่อเลี้ยง หรือให้ความชุ่มชื้นกับดวงตา รวมถึงฉาบกระจกตา ทำให้การมองเห็นชัด ส่วนอาการตาแห้งเกิดจากการมีปริมาณน้ำตาน้อย หรือคุณภาพของน้ำตาไม่ดีพอ แต่ก็มีวิธีป้องกันนะ โดยการหลีกเลี่ยงการทำงานในบริเวณที่มีแสงจ้าและลมแรง ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ตาแห้งเร็ว ดังนั้นเราควรใส่แว่นกันแดดช่วย โดยเลือกแว่นขนาดใหญ่ที่มีขอบด้านข้าง เพื่อช่วยลดการระเหยของน้ำตา และก็ควรหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีอากาศแห้งและเย็นจัดๆ รวมถึงควรหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝุ่นละอองและควันต่างๆจ้ะ เช่นบุหรี่ ซึ่งจะทำให้เกิดการระคายเคืองตาได้ สิ่งที่สำคัญนะจ๊ะ เจอรี่จะต้องพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะว่าการนอนไม่พอนี่จะทำให้ตาแห้งแล้วก็ตาแดงช้ำ เพราะทำให้เส้นเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงดวงตานั้นบวม การพักผ่อนให้สมดุลจึงดีที่สุดเลย
ได้ฟังอย่างนี้แล้วรู้สึกง่วงเลยครับสงสัยคงต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วครับพี่
เป็นเพราะว่าพี่พูดเยอะไปปะ
โอ้เปล่าครับพี่
สนับสนุนรายการโดยห้างแว่นท็อปเจริญ